รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะเพราะว่า10 กว่าปีที่เราอยู่ด้วยกันนั้นท่านผู้ชมยังคงติดตามค่ะว่าเราเดินทางไปที่ใดมีอะไรที่น่าสนใจเช่นเดียวกับในวันนี้ค่ะเรายังคงทำหน้าที่ของเราต่อไปเราพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ใดติดตามนะคะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมรายการส่องธรรมกับผมพิเชษฐ์ ปฏิภาณพิสุทธิ์กรรมการบริหารมูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญ องค์ตัวเหล่าเอียเจ้าพ่อเสือใหญ่ที่สุดในโลก สถานที่แห่งนี้เป็นองค์กรการกุศลก่อตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือสังคม ไม่ว่าไฟไหม้น้ำท่วมอุบัติเหตุตามท้องถนนเรามีอาสาหน่วยกู้ชีพกู้ภัยไว้ช่วยเหลือตลอดอีกทั้งยังรับบริจาคโลงศพให้กับผู้ยากไร้ ที่มาร้องขอ องค์กรการกุศลของเรานะก่อตั้งมาแล้วนับ10 ปี มากราบไหว้องค์เทพเจ้าในมูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญนะครับองค์แรกนะครับก็มี องค์เทพเจ้าเจ้าพ่อเสือซึ่งเป็นองค์ประธานของมูลนิธินะครับองค์เทพเจ้าเจ้าพ่อเสือ ท่านมีฤทธิ์เดชมากครับ มากราบไหว้ขอพรเกี่ยวกับการค้านะครับอีกทั้งเป็นผู้ที่ปราบภูตผีปีศาจนะด้านคุณไสยนี่ท่านเก่งนะครับแล้วก็ต่อมามากราบไหว้องค์เทพไทเสียงเล่ากรุงเทพปรมาจารย์แห่งเต๋านะครับท่านผู้นี้ก็เป็นเทพศาสดาเป็นอาจารย์ของ เหล่าเซียนนะครับแล้วก็ต่อมาก็มีองค์เทพเจ้าเจ้าพ่อกวนอูเทพเจ้าแห่งชัยชนะเทพเจ้าแห่งสงคราม เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์นะครับเราก็มากราบว่าขอไหว้นะครับ แล้วก็มาไหว้องค์เทพไทซุยเอียเทพเจ้าผู้ดูแลดวงชะตาของมนุษย์นะครับมาฝากดวงหรือมาแก้ปีชงกับองค์ไทซุยเอีย องค์ต่อไปนะครับก็จะมีองค์เทพ ชัยสิงเอียกงนะครับองค์เทพเจ้าโชคลาภซึ่งที่นี่มีสองปางคือปางบุญและปางบูนะครับ แล้วก็มาไหว้องค์เทพเจ้า นาจานะ เป็นผู้เป็นแม่ทัพสวรรค์ แล้วก็มาไหว้ เจ้าพ่อเฮงเจีย ครับแล้วก็มีหลวงปู่ไต่ฮงกงนะครับ แล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่ลิ้มโกเนียนะครับก็ มาขอเรียนเชิญครับมากราบไหว้องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณมูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญได้ตลอดทั้งวันเลยครับ ครับท่านที่เกิดปีชง ปีวอกปีขาน ปีมะเสงปีกุล ทางมูลนิธิก็มี เจ้าหน้าที่ ผู้ชำนาญการนำสวดนำพิธีในการแก้ปีชงให้กับท่าน หรือท่านที่ไม่ชงท่านกลับมาไหว้ มาขอพรฝากดวงไว้กับองค์เทพไทยซ่วยเอีย ก็ขอเรียนเชิญนะครับหรือจะเข้ามาบริจาคโลงศพข้าวสารอาหารแห้ง ให้กับทางมูลนิธิยินดีต้อนรับครับ
พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลนะครับ วันเดือนปีเกิดนักกษัตริย์ของท่านและอายุให้ครบถ้วนนะครับข้าพเจ้า ขอจุดธูปสักการะ องค์เทพเจ้า ไทยสวยเอียะ เทพผู้คุ้มครองดวงชะตา ของเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย วันนี้ข้าพเจ้า ได้เดินทาง มาแก้ปีชง ฝากดวงชะตาไว้กับท่าน ขอท่านจงโปรดรับ ในดวงชะตาที่ไม่ดี ในปีนี้ ขอให้กลับกลายเป็นดี ขอท่านจงขจัดปัดเป่า สิ่งที่ไม่ดี โรคภัยไข้เจ็บ อันตรายต่างๆทั้งหลายทั้งปวง ขออย่าได้บังเกิดมี แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้ เป็นต้นไป ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุนะครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะทำการเก็บธูปให้นะครับนั่งอยู่กับที่นะครับท่านที่เกิดในปีชงนะครับกระดาษใบนี้นะครับเดี๋ยวให้ท่านยกจับขึ้นมา อธิษฐานต่อหน้าองค์เทพเจ้าไทสวยเอียะนะครับ วันนี้ได้มาแก้ปีชงแล้วขอให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอะไรก็ว่าไปนะครับ เมื่อท่านขอพรจากท่านเสร็จแล้วนะครับจับกระดาษแบบนี้นะครับแนวนี้นะ ปัดจากหัวจรดเท้านะครับ12 ครั้งนะครับเอาเริ่มได้เลยนะครับอธิษฐานก่อนนะครับแล้วค่อยปัดนะครับ นะครับถอยไปด้านหลังนะครับจะได้ปัดได้สะดวกนะครับป้ายเชี่ยไทยสุยเอกงวันนี้ลูกหลานได้มาแก้ปีชงฝากดวงชะตาขอให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดอันตรายต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนะโมออนี้ทอฮุกนะโมออนี้ทอฮุกนะโมออนี้ทอฮุกนะครับปัด12 ครั้งนะครับท่านใดครบแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ทำการเก็บกระดาษให้และนั่งลงนะครับมงคลนะครับแขวนที่องค์ท่านได้เลยครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวอธิษฐานและแขวนที่องค์ท่านนะครับขนมนำกลับไปทานเป็นมงคลนะครับเฮงๆครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมรายการส่องธรรมมาโดยตลอดค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการพูดคุยกับเราผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งหมด รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ